อ้าวบัดนี้พี่น้องอ่อนซ่อนหมากบกแต่คนสิเก็บหมากบกคน เอ้ย หลายคักหลายนี่ พี่ นี่จะหน่วยใหญ่ๆจ้ะต้นนี้ สุดยอดอีหลี เก็บจากหลอบเนาะสิเบิด โฮมหนึ่งจ้ะต้นนี้น้อยหนึ่งเพิ่นนี่ต้นเพิ่นจ้ะนี่น้อยหนึ่งเด้จ้ะ แต่ว่าหมากดกแห้ง ข้าวเดียวเต็มกำข้าวเดียวเต็มกำ ดาดฟาด สร้างเป็นยางเลาะเบิ่งเห็ดจ้ะ แต่สร้างเอาใส่กระสอบจ้ะ
ปาด เอาเมื่อ ไปเบิดอยู่แล้วนั่ง
ได้ โอ้ย โอ้ยเด็กเทตาสองจ้ะ เอามือละสิบโลก่อนนะสร้างเนาะ
แมนอู้หนักแฮง
เพราะว่าเอามา รถเอามาคันเดียว
อืมครับ
อย่าให้เฮียได้
อืม เต็มเลยนางอันนั่ง
โอ้ย เออนั่นแหละเต็มเลยพอดี เต็มสอบจริงๆ สวัสดีจ้ามื้อนี้พอกันทั้งผู้ครึ่งเขาคือเก่าจ้ะแต่ว่ามื้อนี้เปลี่ยน แนวหานะจ๊ะพี่น้องมาเก็บบักบกจ้ะบักบกปลากับมาลุ้นมาชมกันว่าสิดกบ่จ้ะต้นแรกแหกหมานของเฮาจ้ะมื้อนี้จ้า ว้านี่จ้ะฝนมาพอ ของดี ของแสบจ้ะเก็บนำกันเลย นี่จะหน่วยใหญ่จ้ะต้น เก็บกะบ่ใหญ่จ้ะ นี่ไปตากแดดจ้ะพี่น้องนี่ โอ้ยสะฝนอ่อนสอน ไล่เป็นตะนายแฮะ ต้นหนึ่งเอานี้บ่เบิดจ้ะ มีแต่บักบกมีแต่บักบก ลูกกระบกจ้ะ ตัวนี้โลนใหม่ๆเลยจ้ะนี่ เปลือกมันยังบ่ทันเบิดอยู่ นี่จังซี่ ห้องละสามสอบสี่สอบอยู่ มีหยังจ้ะ อย่างเดียวเลย ดาดฟาด สร้างเป็นยางเลาะเบิ่งเห็ดจ้ะ
หลาย ภาษาไทย ภาษาไทยเอิ้นว่าอิหยังเกาะ
กระบุกบ่ ลูกกระบุกบ่
<laughs> ภาษาบ้านเราอิหยังเกาะ
พวกกระบุกหูคือกันเด้อ
ภาษาบ้านเรา
ชาวบ้านเฮาหมากบุก
ภาษาไทยเขาตอบว่าลูกบก
แม่นอยู่บ่
เออเพราะว่าเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง
แม่นกระบุกบ่
อืม
อืม
สองตานี่คือ โอ้ย ว่ามันสิหลายเติบอยู่บ่เครื่องสอบบ่
พออยู่แล้ว เก็บแป๊บเดียวเต็มตาแล้วจ้ะ เต็มขีดอยู่แล้วนี่ยังเลย เก็บข้าวเดียวเต็มกำข้าวเดียวเต็มกำ ไปหอก็เอาพึ่งตากแดดไว้จ้ะ ตอบแดดสักคนเก็บไปอยู่แต่บ่ได้ถ่ายคลิปกินจนสิเบิดแล้วจ้ะ เต็มตาเลยเด้อจ้ะ เฮ้ย เต็มตา อะไรพาเบิ่งก็มีจ้ะ
ลูกบกลูกบก
เต็มตาใหญ่เลย เก็บแต่มาสวยๆเพิ่นจ้ะ เอามาเบิ่งมีดนำกันจ้ะ แผนกพิสูจน์ก็มี เป็นจังได มาพาเบิ่ง
สวัสดีครับผม นี่ก็สิพามาเบิ่งครับ บักบกเด้อครับผม
มาเบิ่งนำกันเป็นจังได โอ้
นี่ครับผม
ยใหญ่เนาะ
แมนมักภาษาบ้านเฮามักบกครับ ภาษาไทยลูกบก
มันกระบกบ่
แม่พอหูแล้วล่ะนี่ครับ
ขาวดีจ้ะ
พา ออกมาจะเป็นขาวๆครับรสชาติ เราก็ทำการแกะออกมาก่อนบ่ต้องบ่ต้องคั่วเด้อครับผมสามารถกินได้เลยครับ
พูดแล้ว ผู้ใดมาขัวหอมๆก็ขัวได้
เวลากินมันจะมีรสชาติกรึบกรับกรึบกรับนะ ยำนิดจักหน่อย
มันบ่ตัวนี้
แม่ครับมันมันลื่นเลือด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 ในลิ้นครับ ครับ ผู้ใดบ่เคยกินก็ต้องลองเบิ่งเด้อครับปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ
ถ้าเราเปิดรับออเดอร์ตอนใดเดี๋ยวสิบอกเนาะ
แม่นครับ ลูกบก
เอาจ้ะถ้าคนเก็บได้เต็มตาหล่นตาเลยจ้ะแป๊บเดียว เดี๋ยวเสียก็ใส่กระสอบจ้ะ พี่ เฮ้ยไหนสร้างเอาใส่กระสอบจ้ะ
ปาด เอาเมื่อ ไปเบิดอยู่แล้วนั่ง
ได้ โอ้ย โอ้ยเหล็กยังนอเต็มอยู่ <laughs> เกือบเต็มสอบ สอบ สอบนี่สอบสิบกิโลจ้ะนี่
แม่นครับเอาเมื่อได้เทื่อละหน่อยครับ เพราะว่าเดินทางมาก็สูงเติบเนาะไกลเติบเนาะสมควรเนาะ
จ้า เดี๋ยวเก็บต่ออีกอยู่จากผลเรือลายแห่ง
แม่น
เออเก็บไปต่ออีกจ้ะ บ่วัดง่าย โฮมนี้ว่าเป็นสิได้กลับมาเอาอีกอยู่บ่จ๊ะจ้ะ
แม่น
เพราะอันซ่อนโอ้ยอันซ่อนเม็ดเพิ่นแห่งใหญ่แฮง
ปีหนึ่งสิ มีเทื่อหนึ่งเด้อครับผม ครับ
มักบกนี่เพิ่นโลนตั้งแต่
อืม แม่น
แต่เขาดอเขาดอออกมาซังเนาะ
แม่นครับ แต่
อื่น
ถ้าเกิดเวลาฝนอิหยังก็ฝนย้อยฝนตกลงมาเนาะ
จ้ะ
เพิ่นก็สิเป็นล่าครับ เป็นล่าหรือว่าเพิ่นสิฟอฟอถิ่มไปเลยเนาะ
บ่พอดอก
มันเป็นจั่งใดก็
เพิ่นก็เฮาต้องเอาไปตากอีกนะซัง
อืม
เฮาเก็บให้ทันเพิ่น
เพราะว่าก็สิมี นี่แมงมาเจาะนำเนาะ
สัตว์ป่ากินจ้ะ
ก็เก็บไปเรื่อยๆครับ
เก็บบกบกนี่ถือกล่องบ่ได้เนาะ
แม่นครับ
ผู้ถือนี่สั่นเถอะนะจ้ะดุน
เพราะว่าต้องเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ
อย่าไล่ตา
ครับจะเป็นงอย สวยๆงามๆครับผม
หน่วยใหญ่ตัวนี้ สาวฝนเอาสอนแห้งเลย นี่แผนกทุบเอาอีกเลย
เก็บแต่ละ หม้องต้องมีการเช็กเบิ่งครับ ว่า ผลหมากบกที่เราเก็บนี่สมบูรณ์บ่ครับนี่ เห็นนำบ่ครับพี่น้อง จะเป็นขาวๆเลยครับผมนี่ เวลาเราสิกินเราก็
เพิ่นไหมเนาะเนื้อเพิ่นดี
จิ้ม แม่นครับ จิ้มออกมาหรือว่าภาษาภาษาไทยเขาคือ แหย่ออกมาบ่ โอ้ <laughs> งัดออกมาบ่
โอ้ยภาษาไทยเอียงเนาะสาเอ้ย
โอ้ บ่ถนัดปานใดนะครับนี่ครับจั่งซี้เราก็สามารถกินได้ครับผม
เป็นเจ้าบ่คอง
อืมอืมครับสวยๆงามๆครับผม อืม จิ้มออกมาจักหน่อย
นั่นแหละ
<laughs> อืมครับจั่งสิกินได้
โมเมนต์ว่าพิตีว่าเอาเด้อพี่น้องเป็นอีหลีคนน่ะ <laughs> มึงดูละจ้ะเอ้ย อยากให้เบิ่งไกลๆมันก่อน รับประกันว่ามันอร่อย หนึ่งปีมีครั้งเดียวได้จ้ะจัน แต่ปลาน้ำบานแถวหน้านี่บ่มีจ้ะ ถ้าฝนไม่เห็นหลายทั้งผู้ บางต้นก็บ่ยัง เพิ่นอันตกลงมาเพิ่นก็แตกนะจ๊ะ เพราะเพิ่นเปลือกเพิ่นบาง เก็บจังไดก็หลายคือเก่าอยู่จ้ะ เก็บช่วงนี้ละจะดี ถ้าหนาวบ่อยๆนั่งสิบ่ได้เด้อจ้ะ อย่ามาเก็บหมู
มือหนึ่งเดี๋ยวบ่สองศอก
โอ้ยได้หลายก็สองละสร้างเอ้ย
ผ้าออกเร็วดิ
พาออกแล้ว บ่ได้ข้อสอบ จ้ะสะฝนได้ ตาที่สองละฝน เทตาสองจ้ะ เอามือละสิบโลก่อนนะสร้างนะ
แมนอู้หนักเลย
เพราะว่าเอามา รถเอามาคันเดียว
อืมครับ
อย่าให้เฮียได้
อืม เต็มเลยนะไอ้นั่ง
เออนั่นแหละเต็มเลยพอดี เต็มสอบจริงๆ พันลงสร้างพันลง พันลงเห็นหน่วยเลย นี่เต็มเม็ดใหญ่ๆหน่วยใหญ่ๆเลยจ้ะ
บักบุกปลาบักบุกผู้เด้อครับผม
แม่นจ้ะคุณ
พี่น้องผู้ใดสิท่านใดสนใจทางไกลทางไกลครับ ทักหาสักคนใดเนาะ
แต่ว่ารอเปิดก่อนจ้ะเพราะต้องเอาไปตากอีกโดนนะสักเนาะ
แม่นเขามาพูดคุยเด้อครับ แบบขาวๆสวยๆงามๆครับพี่น้องท่านใด ปีหนึ่งมีทีหนึ่งครับต้องลองต้องชิม นี่ผมพามาแล้วครับนี่
สิมีเลยพี่น้อง
ทั้งหลังออกขาวๆครับจริง
เออตัวนี้ขันขัวยังสีดีเนาะ
ๆรสชาตินี่บ่ต้องเว้าถึงครับ คันในยำเนาะกุบกับกุบกับครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็พาพี่พ่อน้องเก็บบุกบกเนาะ
นี่ครับผม
ถือว่าโศกว่าหมาอยู่จากเก็บแป๊บเดียว
ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากเป็นกำลังใจเด้อครับผม ในการทำคลิป เรื่อยๆเนาะสฝนเนาะ
จ้ะก็สิมีซับกันเก็บบักบกแน่หาเฮ็ดแน่เก็บเฮ็ดแน่เนาะสังเนาะ
แม่นครับ
สิเป็นเฮ็ดอีหยังก็ลุ้นไปนำกันจ้ะ
ครับผมก็จากการมื้อนี้กับบ่มีหยังหลายครับ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขสุขคนเด้อครับทางไกลทางไกลสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับร่ำรวยเงินทองครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีจ้าพี่น้องแผนกแบกบักบก แผนกบักบกกลับบ้านกลับไปรถจ้ะ